สวัสดีครับและนี่ครับอยู่กับผม MeowCuteCat นะครับ แล้ววันนี้จะมาเล่นเกม The Specter นะครับ เป็นเกมล่าท้าผีนะครับ อ่า จากตอน ตอนที่นั่งรถมานะครับ ก็มีอุปกรณ์หลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ผมได้ เอ่อ ได้เครื่องวัดอุณหภูมิ แล้วก็ไฟ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือไฟ เอ่อ Glow กับเปิลอะไรสักอย่างนี่แหละครับ เป็น เหมือนแบบคล้ายๆ Night Vision นะครับ แต่พอใส่ปุ๊บ มันมีโอกาสที่จะ เออ ที่จะสามารถเห็นผีได้นะครับ ถ้าผีตัวนั้นชอบอยู่ในห้องอะไรมันก็จะสุ่มนะครับ โอ้โห ตอนนี้ขึ้นห้าขีดเลย ไป ไปไหนละ โอ้โห อุณหภูมิก็ยังค่อยๆต่ำๆนะครับ อะไรนี่ ไปอยู่ อ๋อ อุ้ย ปิดประตูอีก โอ้ ปิดประตูอัดหน้า มีคนขอ เอ่อ ขอ people people night vision กับผมครับ ผมก็เลยไม่ให้เพราะผมหยิบมาเองก็อยากใช้บ้างนะครับ อยากได้ประสบการณ์ใหม่นะครับ ยังเล่นไม่เป็นนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวลองฝึกเล่นมาก่อนหลายๆครั้งนะครับ แล้วค่อยมาเล่นจริงนะครับ อันนี้ เล่นแบบ ไม่ค่อยรู้อะไรสักอย่างนะครับ นี่ก็ อุณหภูมิจะอยู่ที่สองถึงสามนะครับ อืม อืมก็ ไป เอ่อ เพื่อนจะไปหรือเปล่าครับ เขาบอกว่าให้ เอ่อ ให้ people จริงก็คือเป็นบางอย่างที่เป็นสีม่วง ผมไม่ให้ ครับ อืม เขาก็ เออ ยังจะถาม ยังไม่เริ่มตอบ ยังไม่เริ่มออกไปเลยนะครับ ก็ เขาเริ่ม ถามว่า คุณ อายุเท่าไหร่ คุณอยู่ที่ไหน คุณอยู่นี่หรือเปล่า คุณอายุเท่าไหร่ แล้วเขาจะเริ่มออกไปหรือเปล่านะครับ ก็ยังไม่รู้เลย วันผมเล่นเกมนี้ไม่ค่อยเป็นนะครับ ก็นัดเอาโอ้ เดี๋ยวนะ โอ้โห ตาย น่าจะเป็น น่าจะเป็นค่าความกังวลนะครับ ศูนย์ โอ้โห อืม ไม่เห็นผีเลยนะครับ โอ้โห เล่นมาหลายครั้งแล้วนะครับ แล้วก็ใส่แว่นตานี้ไม่เห็นเลย แต่จะเห็นแหละครับ หรือเปล่า หรือว่าเมื่อกี้ อืม ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับตอนนี้ เอ่อ ออกจากที่นี่กันเถอะ อ๋อ เขาบอกนะครับ อืม อืม ยัง เออ ตามเขาไปดีกว่าครับ อืม รู้สึกว่าช่วงแรกนะครับ เขาเลเวลสามสิบสี่หรือสามสิบสามเนี่ยแหละครับ คือ น่าจะเป็นผู้เล่นชำนาญแล้วนะครับ ผมยังไม่ชำนาญก็เลย เดี๋ยวค่อยศึกษาดูเอาก็แล้วกันนะครับ อืม ปิดประตูอีก ออกไปรถเหรอ ออกไปทำไม จะออกไปกลับเหรอ อืม ก็ไม่มีผีนะ เขาน่าจะไปดู quest นะครับ ก็คือเป็น objective นะครับ อืม หรือเปล่า เขาจะกลับหรือเปล่า เขามาดู objective นะครับ นี่ อันนี้ก็ความค่าความกังวลนะครับ อ่า โอ้ อ๋อ อย่า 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 อืม ก็โอเค โอเค ไป ไปกัน ไปกลับดีกว่า เดี๋ยว ดูเช็คหนึ่ง Let's go back กลับไปกันเถอะ โอเค ก็เขาจะทำอะไรผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ที่รู้ๆจะตาม อันนี้ผมพยายามให้เขานะครับ อืม เพราะตอนแรกเขาขอนะครับ ผมไม่ได้ให้เพราะ หนึ่งเลยผมอยากรู้ว่ามีอะไร สอง อยากเห็นผี สาม เอ่อ อยากแบบไม่อยากให้เขาตอนนั้นเพราะยังมีคนเยอะเดี๋ยวมีคนแย่งครับ แล้วก็วุ่นวายทะเลาะกันนะครับ อืม ก็เลยจะให้ตอนนี้ ก็เขายังไม่เอา เอ้ย เขา เขาน่าจะอยากเอาหรือเปล่านะครับ เพื่อน เพื่อนเมื่อกี้ อ้าว ตามเขาไปก็ได้ เออ แล้วเพื่อนเมื่อกี้หายไปไหนอ่ะ เออ โอ้โห คนนี้เขารอด้วย โอ้โห น้ำใจแบบ โอ้โห เก่งและยังจะช่วยอีกแบบนี้ เก่งและช่วยดูแลแบบนี้นะ ให้ไปเลย ให้ไปเลย people จริง <laughs> เออ มันเหมือนในวิชั่นนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ มันเป็นเครื่องส่องผีแบบ ถ้าใส่ปุ๊บมีโอกาสเป็น มีโอกาสหา มีโอกาสเจอผี ถ้าผีชอบห้องนั้นครับ มันจะสุ่มห้องนะครับ แล้วเขาเดินวนทำไม และอันนี้คืออะไร น้ำมันอ๋อ หรือว่าน้ำยาล้างจาน อ่ะ โอ้ เดินวนอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวเช็คผีก่อน <laughs> เช็คก่อน เผื่อมี เฮ้ย อย่าเปิด อย่าปิดประตูอัดหน้าสิ กลัวกลัว อืม เออ เขาจะไปไหนต่อ จะทำ objective ให้มันอันนี้หรือเปล่า โอ้ เขาน่าจะยังนะครับ เขาจะไปไหน ไปชั้นสองไปทำอะไร หรือว่าไปพิสูจน์อีก เออ กลัวนะ กลัวนะ ใส่แว่นตานี้อยู่นะ อะไร มีอะไร ห้องนี้มีอะไรหรือเปล่า ไม่มี นี่ อันนี้เป็น อันนี้เป็นห้องจากเมื่อกี้ ห้องที่เคยไปพิสูจน์นะครับ เนี่ยให้เขาเลยเนี่ย นี่ นาย นาย มาดิ เอา เขาไม่เอานะครับ โอ้ สงสัยเขาอาจจะไม่เห็นหรือว่าเขาไม่อยากเอาแล้วก็ได้นะครับ หรือว่าเขางอน ไม่งอนหรอกครับ ใส่ตรงนี้ อ๋อ เป็นสวิตช์ไฟนะครับ นี่ อืม ไปไหนอีก ฮะ อืม เขาจะลงเขาจะกลับหรอครับ หรือว่าอะไร อืม เขาน่าจะกลับไปที่รถตู้ที่มาครั้งแรกนะครับ อันนี้เช็คนะครับ เช็คอุณหภูมิ นี่ เอา เอาไหม อ๋อ เขาน่าจะไม่เอานะครับ เห็นแล้ว เสียดาย คนเก่งๆเขาก็ต้องเอาสิครับ ผมไม่ได้เก่ง เขาจะกลับหรือเปล่า หรือว่าอะไร เขาอาจจะพิสูจน์ต่อได้นะครับ ก็เดี๋ยวไว้ไปเจอกัน อี พี หน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ และฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ